สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ ดี ไอ วาย นะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆในพี่นะครับผมมาชมต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับเพื่อนๆครับผมนี่นะครับผม ก้านของเขาคล้ายๆเสน่ห์จันทร์แดงเลยนะครับเพื่อนๆครับบางคนอาจจะหลงกันนะครับผมแต่ว่าของผมนะครับผมก็จะเป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับผมก็จะมีใบกลมๆนะครับผมเส้น กระดูกของเขาก็จะเป็นเส้นลึกๆนะครับผมสะดือของเขาก็จะเป็นลึกลงไปนะครับนี่นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆในพี่นะครับผมมาแยกหน่อต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับเพื่อนๆครับ
Wow.
นี่นะครับ เราก็มาดูด้วยกันเลยนะครับผมของผมนี่นะครับผม โอ้โหหน่อออกเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเรามาลงมือทำด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผมว่าผมจะมีวิธีแยกแบบไหนนะครับ
โอเค
ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็หาหน่อที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่นะครับหน่อนี้เป็นต้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็ทำการดูหน่อของเขานะครับผมว่าหน่อของเขาแยกออกมาจากทางไหนนะครับ นี่นะครับผมก็จะดูนะครับ ขุดลึกลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ ผมก็จะทำการ ตัดนะครับผมหลังจากที่เราเจอตรงที่เขาแยกแล้วนะครับ นี่นะครับ หน่อนี้รู้สึกว่าลึกมากเลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็ดึงเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ โอ้โหหน่อนี้รากเยอะมากนะครับผมนี่นะครับ ดึงยากมากนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตรงที่เขาต่อจากต้นแม่ของเขานะครับ มองเห็นไหมครับ โอเคครับผมเราก็ได้หน่อเสน่ห์จันทร์โกเมนเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน่อนี้สวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมถ้ายังไงนะครับเราไปใส่กระถางด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะเพิ่มดินให้เขานะครับ นี่นะครับผมดินที่เรามีอยู่นะครับผมเราก็จะเพิ่มลงไปในต้นแม่ของเขานะครับ นี่นะครับผมก็ได้ หน่อต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนต้นหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมถ้าไงนะครับเราไปปลูกด้วยกันเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะใช้กาบมะพร้าวนะครับผมว่าเปลือกมะพร้าวนะครับผม ลงรองกระถางนะครับผมเราก็จะใส่ดินลงไปนะครับเพื่อนๆครับ ไปเราไปเอาดินด้วยกันเลยนะครับ นี่นะครับผมดินที่เราจะมาเอานะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับผม ครับ ก็จะเป็นดินตากแห้งนะครับผมที่ผมตากแห้งไว้นะครับผมเป็นดินที่ซื้อมาจากร้านต้นไม้นะครับเพื่อนๆครับ โอเคครับผมพอแล้วครับไป ไปปลูกต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับหลังจากที่เราได้ดินมาแล้วนะครับผมเราก็จะนำต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนลงไปเลยนะครับเพื่อนๆครับต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผมไม่มีถุงมือนะครับ <laughs> ใช้มือเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะมีหินนะครับผมเราเก็บหินออกก่อนนะครับ โอเคครับผมรู้สึกว่า นี่นะครับผม แล้วก็เอารากลงไปนะครับ โอเคครับผมเราก็จะใช้ มะพร้าวสับนะครับผม เอาโรยหน้าไปนะครับนี่นะครับ เพื่อให้หน้าดินชุ่มชื้นนะครับผมแล้วก็โรยมะพร้าวสับลงไปหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นไงบ้างครับผมสวยงามไหมครับเพื่อนๆครับ ต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนนะครับผม ทำแล้วก็มีความสุขนะครับผมสำหรับการปลูกต้นไม้นะครับเพื่อนๆครับ จากนั้นนะครับผมแล้วก็ ใช้น้ำรดนะครับ นี่นะครับผมเรียบร้อยครับผมเสน่ห์จันทร์โกเมนของผมที่แยกออกมาจากต้นแม่นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผมสวยงามไหมครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับต้นเสน่ห์จันทร์โกเมนสวยๆนะครับเพื่อนๆครับผมสวัสดีครับ